ครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็ เนื่องด้วยทำงานประจำนะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะพยายามมาทำคลิป ลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ จะพยายามทำลงทุกอาทิตย์นะครับ ก็ยังไงก็ฝาก ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ จะมีสิ่ง ดีๆมาสอนกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ทำงานในสาย Automation ก็ เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ทำงาน ให้ฟังด้วยนะครับผมว่า ตัวไหนสำคัญอย่างไรนะครับ โอเคครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องการ ใช้คำสั่ง Counter นะครับ แล้วก็จะมีการทดสอบโปรแกรม Simulation แล้วก็จะมี การทำแบบฝึกหัดนะครับผมก็เริ่มกันเลยครับ ก็เป็นโปรแกรม GX Work ทู เหมือนเดิมนะครับ โอเค New Project ครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็น เอฟ เอ็กซ์ ซี พี ยู เหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้ก็เอาเป็น สาม สาม ยู ครับ โอเคไปเลยครับ อันนี้ก็ โอเคไปเลยนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง Input นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น ฝั่ง Output นะครับ ครับคำสั่ง Counter นะครับ การนับก็จะ แบ่ง ย่อยๆออกเป็นสองคำสั่งนะครับ ก็คือคำสั่งแรกนะครับ เป็นคำสั่ง นับ Counter ธรรมดานะครับ ก็คือมีสัญญาณไป trig มี command เข้าไป trig มันมันก็จะนับนะครับ แล้วก็ คำสั่ง Counter นะครับ ตัวที่สองนะครับ จะกำหนดค่าตัว D ได้นะครับผม เดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับ ในที่นี้เราใช้ เอฟ เอ็กซ์ Series นะครับ ก็ มาดู manual นะครับ Counter มันจะนับ ก็คือ สองร้อย จุดนะครับ ก็คือตั้งแต่ ซี ศูนย์ ถึง ซี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ที่เราสามารถใช้ได้นะครับ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับตัว พี แอล ซี ที่เราเลือกใช้ด้วยนะครับ ก็เข้าไปเปิดดูได้นะครับ ว่าตัว พี แอล ซี ที่เราใช้ สามารถใช้ตัว Counter ได้กี่ตัวนะครับ อ่าตัวนี้เป็น circuit โปรแกรมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นอันนี้ก็คือ Input นะครับ X อันนี้คือคำสั่ง reset ซี ศูนย์ นะครับ ก็เหมือนคล้ายๆกับตัว set เอ็ม ศูนย์ เลยนะครับ อาร์ เอส ที ส่วนตัวนี้เป็นคำสั่ง counter นะครับ ก็คือ ซี ศูนย์ เค สิบ อ่า เค สิบ นี่หมายความว่ายังไง เดี๋ยวมาลองดูกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมอธิบาย อันนี้ก็เป็นหน้า contact ซี ศูนย์ นะครับ เพื่อมาสั่งให้ตัว y ศูนย์ศูนย์สาม ทำงานนะครับ โอเคครับ มาดูที่หน้าโปรแกรมเลยนะครับ อันดับแรกผมก็จะสร้างตัว input ก่อนนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เอฟ ห้า ผมให้เป็น เอ็กซ์ ศูนย์ ก่อนนะครับไปเปิดคอมเมนต์ก็ได้ครับไปที่ view แล้วก็คอมเมนต์นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวคีย์ลัดก็ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมใส่คอมเมนต์ก่อนนะครับวิธีใส่คอมเมนต์ก็กดตรงนี้นะครับ เปิดเพื่อใส่คอมเมนต์ครับ อันนี้เป็นผมจะตั้งให้เป็นสวิตช์หนึ่งแล้วกันนะครับโอเคครับฝั่ง Y ก็จะเป็นคำสั่ง C นะครับคำสั่ง Counter นับนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Counter นับแบบธรรมดาก่อนนะครับ ก็คือกด เอฟ เจ็ด ไปเลยนะครับ สัญลักษณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ การพิมพ์ก็จะเป็นเริ่มต้นด้วย C ศูนย์ นะครับ K ค่า K ที่ผมพูดเมื่อก่อนหน้านี้ครับ ก็คือเป็นค่าที่เราต้องการจะนับนะครับ สมมติว่าเราต้องการนับ สิบ ครั้งนะครับ ก็ใส่ค่า K เป็น สิบ นะครับ สิบ อ่าอันนี้ก็คอมเมนต์นะครับ Counter ครับ หนึ่งอ่าโอเค อันนี้ก็คือได้แล้วนะครับคำสั่ง แล้วก็เราจะเอาหน้า contact ซี ศูนย์ นี้ครับ ไปสั่งอะไรก็ได้นะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าถ้าเรากดสวิตช์หนึ่งครบสิบครั้ง หรือว่าถ้าเป็นในงานโรงงานครับ ก็จะเป็นเซนเซอร์ก็ได้นะครับ เปรียบ เอ็กซ์ ศูนย์ เป็นเซนเซอร์ก็ได้นะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าตัวเซนเซอร์มันตรวจจับชิ้นงานได้ทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ ตัวสัญญาณ เอ็กซ์ ศูนย์ ตัวนี้นะครับก็จะ on มา สิบ ครั้งเพื่อจะมาสั่งตัว ซี ศูนย์ นี้ครับ ให้นับ สิบ ครั้งนะครับ แล้วเราก็จะเอาตัว ซี ศูนย์ ไปสั่งอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ จะไปสั่งอะไรก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะเอาไปสั่งตัว y นะครับ ก็เราเอาหน้า contact มาเลยนะครับ ก็ เอฟ ห้า ครับ ซี ศูนย์ ครับ แล้วก็ เอฟ เจ็ด ครับ เป็น Y เป็น วาย ศูนย์ นะครับ อันนี้ผมจะให้เป็น แอล อี ดี หนึ่ง นะครับ โอเค ก็ บิวไปเลยนะครับ เรากด เอฟ สี่ นะครับ อ่า อันนี้ระวังทุกครั้งนะครับ ก่อนจะ Simulation ต้อง build ก่อนนะครับ ไม่งั้น ladder ที่เราเขียนมาจะหายนะครับ ก็ start เลยครับ อ่า complete นะครับ อ่า วิธี force เหมือนเดิมเลยครับ Shift Enter นะครับ หนึ่งอ่า เห็นไหมครับ สัญญาณมันตัว เอ็กซ์ ศูนย์ มัน trig มาหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ดับไปตัว ซี ศูนย์ ก็จะนับเป็นหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้หน้า contact ตัว ซี ศูนย์ ยังไม่ on นะครับ เพราะว่าค่ายังไม่ถึงค่าที่เราตั้งไว้ก็คือ เค สิบ นะครับ โอเค ผมจะลอง force ตัว เอ็กซ์ ศูนย์ ไปจนถึง สิบ ครั้งนะครับ มาดูว่าตัว ซี ศูนย์ เราจะ on ไหมครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า พอตัวค่า Counter ซี ศูนย์ นับได้ สิบ ครั้งนะครับ หน้า contact ซี ศูนย์ ตัวนี้ก็จะ on นะครับ ทำให้ตัว วาย ศูนย์ on นะครับผม ทีนี้เราจะไปดับหน้า contact หรือว่าไป reset หน้า contact ตัว ซี ศูนย์ ยังไงนะครับ ก็มาใช้คำสั่งตัว อาร์ เอส ที นะครับ ก็คือคำสั่ง reset นะครับ ผมก็จะเพิ่มอีกปุ่มหนึ่งนะครับ เป็น เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง เพื่อมาเป็นปุ่ม reset ซี ศูนย์ นะครับ ก็ เอฟ ห้า ครับ อ่า อันนี้คืออยู่ในโหมด อ่า monitor อยู่นะครับ หรือว่า simulation เราก็ออกไปก่อนนะครับ เพื่อจะแก้ไข แก้ไขโปรแกรมนะครับ อ่า stop ก็ได้นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ นี่ หรือว่ากด เอฟ สอง ก็ได้นะครับ โอเค เอฟ ห้า ครับ เอ็กซ์ หนึ่ง ผมจะให้เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ เป็นปุ่ม reset C Counter อ่า แล้วก็ ต่อด้วยคำสั่ง อาร์ เอส ที ซี ศูนย์ นะครับ เป็น ตัว เอฟ แปด นะครับ อาร์ เอส ที อันนี้คือคำสั่ง reset นะครับ แล้วก็ เว้นวรรคนะครับ ก็คือ space bar หนึ่งครั้งนะครับ ก็ ซี ศูนย์ นะครับ อ่า ก็จะได้คำสั่ง reset ซี ศูนย์ แล้วนะครับผม ก็ build นะครับ ดูกด F เอฟ สี่ นะครับ run อ่า โอเคครับ มาลองดูอีกครั้งนะครับ โอเค complete แล้วครับ มาลองดูอีกครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ พอสิบครั้งแล้วนะครับ ตัว ซี ศูนย์ ของเราหน้า contact ก็จะ on มาครับ แล้วก็ วาย ศูนย์ ของเราจะ on นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ reset อ่า reset ซี ศูนย์ นะครับ เพื่อให้หน้า contact ซี ศูนย์ นี้ดับนะครับ ก็ force เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง ไปเลยนะครับ เพื่อให้คำสั่งตัว อาร์ เอส ที หรือว่า reset ไป reset ซี ศูนย์ นะครับ กดเลยครับ อ่า เห็นไหมครับว่าตัวหน้า contact ซี ศูนย์ ก็จะดับไปแล้วก็ค่าตรงนี้นะครับ ก็จะถูกเคลียร์ แล้วก็คำสั่ง อาร์ เอส ที หรือว่า reset นะครับ สามารถ reset ได้ตลอดเวลา กล่าวคือถ้าเรายังนับไม่ถึงสิบก็สามารถ reset ได้นะครับผม อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า เมื่อถึงห้าแล้วครับ ถ้าเรายัง reset นะครับ ก็ อ่า reset ได้เลยครับ reset ได้ตลอดนะครับ นี่ก็คือคำสั่ง Counter นะครับ ก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายเลยนะครับ ครับผมต่อไปเป็น Counter แบบ พิเศษนะครับ ก็คือสามารถกำหนดค่าตัว Counter ได้จากตัว ค่าตัวแปรนะครับ ก็คือ อ่าผมลองแล้วนะครับ ตัว เอฟ เอ็กซ์ Series ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น Q นะครับ ผมจะเลือกเป็น Q Series นะครับ ตัวนี้ก็จะมีคำสั่ง พิเศษขึ้นมานะครับ ก็คือจะมีพวกคำสั่ง move move ค่านะครับ เดี๋ยว ตัวนี้จะสอนละเอียดอีกทีนึงนะครับผม โอเคครับ เราก็จะเริ่มเหมือนกับตัว Counter ธรรมดานะครับ x ศูนย์เป็น เอฟ ห้า นะครับ เปิดคอมเมนต์ครับ เป็น Ctrl เอฟ ห้า ก็ได้นะครับ คอมเมนต์นะครับ อันนี้ผมจะให้เป็นเซนเซอร์นะครับ อ่าเซนเซอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ เอฟ เจ็ด ครับ เป็น ซี ศูนย์ แล้วก็เว้นวรรคนะครับ ต่อไปจะตามด้วย ค่าตัวแปรนะครับ ก็คือ จะเก็บ ค่าตัวแปร ค่าตัวแปร พี แอล ซี ก็คือจะมีค่า D เป็นตัวแปร D นะครับ ซึ่งแต่ละรุ่น ค่าตัวแปร D ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็ ลองไปเปิดแมนนวลดูนะครับว่าซีรีส์นี้ ค่าตัวแปร D มันมีกี่ตัวที่สามารถเก็บได้นะครับ โอเค อันนี้ผมจะเก็บไว้ที่ D หนึ่งร้อย นะครับ อันนี้เป็น Counter Counter หนึ่งนะครับ D หนึ่งร้อย ครับ โอเค ก็ มี Counter แล้วก็ต้องมีคำสั่ง reset นะครับ ก็ ทำปุ่ม หนึ่งปุ่มนะครับ ก็ จะให้เป็น เอ็กซ์ ศูนย์ อ่า เอ็กซ์ ศูนย์ ไปแล้ว เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ คอมเมนต์ก็จะเป็น switch reset ครับ โอเค แล้วก็คำสั่งเดิมครับ rst สี่ ศูนย์ นะครับ คำสั่ง rst เหมือนเดิมนะครับ คำสั่ง reset เหมือนเดิมครับ ตัวนี้จะแปลกไปนะครับ ตัวคำสั่ง Counter ธรรมดาจะเป็นตัว K นะครับ ก็คือ เราจะ กำหนดค่าไว้เลยนะครับ ส่วน ตัว D นะครับ ก็คือเราสามารถจะเปลี่ยนแปลงค่าได้ จากการ move ค่ามาที่ตัวแปรนะครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง move นะครับ ก็จะเป็นคำสั่ง พิเศษขึ้นมานิดนึงนะครับ จากคำสั่งมาตรฐานนะครับ ในที่นี้ผมจะให้ เป็นตัวค่าตัวแปร m ครับ ตัวแปร m มาสั่ง move ค่าให้นะครับ เอฟ ห้า ครับ ในที่นี้ผม ใช้ตัวแปร m หนึ่งร้อย นะครับ อ่า คอมเมนต์ผมจะให้เป็นอ่าล็อตที่หนึ่งโอเค แล้วก็ เอฟ แปด ครับ คำสั่ง move ครับ เดี๋ยว รายละเอียดคำสั่ง move เดี๋ยวผมจะเก็บไปสอนใน อี พี ถัดๆไปนะครับ K สิบ แล้วก็ D หนึ่งร้อย นะครับ หลอดสอง ผมจะให้เป็นหลอดสองเป็น M หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นหลอดที่สอง เดี๋ยวผมจะลองซิมให้ดูเพื่อให้เห็นภาพนะครับ เอฟ แปด move A สามสิบ ไปที่ D หนึ่งร้อย นะครับ โอเค เราก็จะได้คำสั่งประมาณนี้นะครับ build กด เอฟ สี่ ครับ แล้วก็ start simulation โอเค complete แล้วนะครับ อันนี้คือ เป็น Q series นะครับ เราจะมาลอง force ตัว เอ็กซ์ ศูนย์ ดูนะครับ ว่าตัว ซี ศูนย์ นี้จะ นับให้ไหมนะครับ ก็ Shift Enter ครับ มันนับให้แค่หนึ่งนะครับ ว่าตอนนี้ตัวค่า D หนึ่งร้อย นะครับ ยังไม่มีค่านะครับ ก็คือดูนี่ครับ ดูจากนี่นะครับ D หนึ่งร้อย เท่ากับศูนย์นะครับ ยังไม่รู้ โอเค เดี๋ยวผม เอาหน้า สี่สิบ หน้า contact สี่สิบ มาให้ดูก่อนนะครับ ว่ามัน on หรือเปล่า ก็มาที่ไว้โหมดนะครับ หรือว่ากด เอฟ สอง ก็ได้นะครับ อ่าโอเค ตัวนี้นะครับ เอฟ ห้า สี่ศูนย์ ครับ ให้ไป ถ้าเมื่อ สี่สิบ on ให้ วาย ศูนย์ ทำงานนะครับ แอล อี ดี หนึ่ง อ่า build ครับ กด เอฟ สี่ แล้วก็ start simulation ใหม่ complete ครับ โอเค มาดูกันนะครับ ถ้าเรา อ่าเซนเซอร์นับได้หนึ่งครั้ง อ่าสี่สิบ อ่าก็จะทำงานเลยนะครับ เพราะว่ามันเกินค่า อ่าที่เราตั้งไว้นะครับ ก็คือ D หนึ่งร้อย เท่ากับศูนย์นะครับ ตัวหน้า contact สี่สิบ ก็จะทำงานเลยนะครับ ก็ reset ก่อนนะครับ ต่อไปผมจะ force ตัว เอ็ม หนึ่งร้อย นะครับ เพื่อ ให้ตัว ดี หนึ่งร้อย นะครับ มีค่าเท่ากับ สิบ นะครับ ก็คือตั้งค่า k ไว้เท่ากับ สิบ นะครับ ลองดูนะครับ force m หนึ่งร้อย ไปแล้วนะครับ ตัวค่า d หนึ่งร้อย ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ นะครับ ก็จะมาลองนับตัว ซี ศูนย์ ดูนะครับ ว่าเมื่อถึง สิบ แล้วหน้า contact ซี ศูนย์ จะ on ไหมนะครับ ก็ force เอ็กซ์ ศูนย์ ได้เลยครับ สิบ ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เมื่อถึง สิบ แล้วนะครับ ตัวหน้า contact ตัวนี้ก็จะ on นะครับ ตัว contact หน้า contact ซี ศูนย์ ก็จะ on นะครับ ตามค่าที่เรา move ไปใน ladder บรรทัดนี้นะครับ อ่า ถ้าสมมุติว่าผม off ตัวนี้ไป แล้วก็ผมจะ move ค่า เค สามสิบ ไปที่ ดี หนึ่งร้อย นะครับ เพื่อให้ค่าตัว ดี หนึ่งร้อย มีค่าเท่ากับ สามสิบ นะครับ ก็ move ไปเลยนะครับ สักครู่นะครับ เราต้อง reset ตัว ซี ศูนย์ ก่อนนะครับผม อ่า reset แล้วครับ แล้วก็ off ตัวนี้ก่อน force M หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ เมื่อกี้ผม force นะครับ ก็คือให้ เค สามสิบ move ไปที่ ดี หนึ่งร้อย นะครับ ตอนนี้ค่าตัวแปร ดี หนึ่งร้อย มีค่าเท่ากับ สามสิบ นะครับ Counter เราก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบ นะครับ ก็คือกล่าวคือนับถึง สามสิบ ครั้งนะครับ หน้า Contact ซี ศูนย์ ถึงจะทำงานนะครับ เดี๋ยวผมใช้คำสั่งพิเศษนะครับ ก็คือคำสั่งกระพริบนะครับ เอฟ สอง ไว้โหมดนะครับ กด เอฟ ห้า คำสั่ง เอส เอ็ม ซี หนึ่งหนึ่ง เป็นคำสั่งกระพริบนะครับ เราจะได้ไม่ต้องกดเองนะครับ แล้วก็ build start ใหม่ครับ โอเค โอเคครับ ตัวนี้ก็จะกระพริบนะครับ ก็เปรียบเหมือนการนับชิ้นงานเราติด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 ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค อ่า บรรทัดนี้ทำงานนะครับ ตอนนี้ T สี่ ศูนย์ ตอนนี้ค่า D หนึ่งร้อย นะครับ ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ force ตัว เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไปให้มันนะครับ ถ้าเรา force ไป ตอนนี้ค่า D หนึ่งร้อย จะเป็น สามสิบ นะครับ นับใหม่ครับ นับใหม่ยังไม่ได้นะครับ ก็เนื่องจากว่าตัวหน้า Contact สี่สิบ ทำงานไปแล้วนะครับ ตั้งแต่แรกเรามา reset ก่อนนะครับ เพื่อให้ค่า ซี ศูนย์ เป็นศูนย์นะครับ หลังจาก reset แล้วเรามานับใหม่ครับ ก็จะนับไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงค่า ดี หนึ่งร้อย เท่ากับ สามสิบ นะครับ ก็คือถึง สามสิบ แล้วนะครับ ถึงจะ on ประมาณนี้ครับก็คือสามารถประยุกต์ใช้กับ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เราจะนับหลอตตัวสินค้าหรือว่าตัวชิ้นงานที่จะเข้ามานะครับ มีหนึ่งหลอตสองหลอตจำนวนไม่เท่ากันนะครับ เราก็สามารถมาตั้งค่าตัวตัวนี้ได้เลยนะครับ ว่าหลอตที่หนึ่งมีจำนวนสิบนะครับหลอตที่สองมีจำนวนสามสิบชิ้นอย่างนี้นะครับ สามารถทำได้นะครับผม ก็จะสามารถใช้งานได้หลากหลายกว่าตัวตัว C ธรรมดานะครับ Counter ธรรมดานะครับ ตัวนั้นจะเป็นการ fix ค่าไว้เลยนะครับผม ครับต่อไปจะเป็นการทำแบบฝึกหัดนะครับผมโจทย์ตามนี้เลยครับกำหนดให้สวิตช์หนึ่งเป็น เอ็กซ์ ศูนย์ แอล อี ดี เป็น วาย ศูนย์ นะครับ โจทย์ต้องการให้เมื่อกดสวิตช์หนึ่งครบห้าครั้ง ให้ แอล อี ดี ติดค้างนะครับ โอเค เรามาลองทำเลยครับ ตัวนี้ผมลบไปก่อนนะครับ มาที่ Write Mode นะครับ Write Mode ลบไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำตามโจทย์ดูก่อนนะครับ เพื่อเห็นภาพมากขึ้น โอเค โจทย์กำหนดว่ายังไง ก็คือกำหนดให้สวิตช์หนึ่งเป็น เอ็กซ์ ศูนย์ แอล อี ดี เป็น วาย ศูนย์ นะครับ ก็ เอฟ ห้า ครับ X ศูนย์ เป็นสวิตช์หนึ่งนะครับ อ่า อันนี้คอมเมนต์เดิมครับ เป็นสวิตช์หนึ่งโจทย์บอกว่าให้นับห้าครั้งแล้ว แอล อี ดี Y ศูนย์ติดค้างนะครับ ก็ใช้คำสั่ง ซี ศูนย์ ครบห้าครั้งใช่ไหมครับ อ่า ครบห้าครั้ง ก็ค่า K เราก็ใส่ห้านะครับ แล้วก็เราจะเอาตัว หน้า contact ซี ศูนย์ ไปสั่ง Y นะครับ เพื่อให้มันติด นะครับ เอฟ ห้า ซี ศูนย์ แล้วก็ เอฟ เจ็ด วาย ศูนย์ นะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ โอเค เอฟ สี่ build ครับ แล้วก็มา start นะครับ อีกรอบหนึ่ง โอเค ลอง force ดูนะครับ หรือว่าจะเป็น เป็น debug modify อันนี้ก็ได้นะครับ เพื่อ on off เอง on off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  on อ่าครบห้าครั้งแล้ว y ศูนย์ติดค้างนะครับ ตามโจทย์ โอเคครับ ลองไปดูข้อถัดไปนะครับ ครับ ข้อสอง กำหนดให้สวิตช์หนึ่งเป็น เอ็กซ์ ศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ แอล อี ดี เป็น วาย ศูนย์ เหมือนเดิม โจทย์ต้องการให้เมื่อกดสวิตช์หนึ่งครบห้าครั้งให้ แอล อี ดี ติดค้าง สิบ วินาทีแล้วดับ นะครับ โอเค เรามาลองดูครับ ก็ สามารถใช้ ladder เดิมได้เลยนะครับ ก็ เราก็เอา timer จากคลิปที่แล้วนะครับ มาใช้ในการรีเซ็ต ตัว ซี ศูนย์ ของเรานะครับ มาที่ Write Mode ก่อนนะครับ หรือว่ากด เอฟ สอง ก่อนก็ได้นะครับ โจทย์กำหนดบอกว่า เมื่อครบ สิบ วินาทีแล้วดับให้มันดับนะครับ โอเค เราก็เอาหน้า contact วาย ศูนย์ มานะครับ ก็คือ เมื่อ วาย ศูนย์ ติดนะครับ เอาไปสั่งตัว timer เพื่อให้นับเวลาตามที่เรากำหนดนะครับ ก็ เอฟ ห้า วาย ศูนย์ ครับ ยังจำกันได้ไหมเอ่ย ตัว timer นะครับ ก็คือ ที ศูนย์ อ่า เป็น ที ศูนย์ นะครับ หรือว่า T อะไรก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมใช้ ที ศูนย์ โจทย์บอกว่า ติดค้าง สิบ วินะครับ K ก็จะเป็น สิบ นะครับ มีหน่วยเป็นวินาทีนะครับ ค่า K อันนี้ก็เป็น timer โอเค แล้วก็เราก็เอาหน้า contact ที ศูนย์ นี้นะครับ ไป reset ตัว ซี ศูนย์ เพื่อให้หน้า contact ซี ศูนย์ ดับนะครับ ก็ เอฟ ห้า ที ศูนย์ เอฟ แปด อาร์ เอส ที reset นะครับ ซี ศูนย์ ครับ build ครับ เอฟ สี่ แล้วก็ start simulation อีกครั้งนะครับ มาลองดูกันนะครับว่า จะได้ตามโจทย์ที่เรากำหนดไหมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าครบสิบวิดับ ตามที่โจทย์กำหนดเลยนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ กับท่านที่กำลังเพิ่งเริ่มศึกษา ตัว PLC นะครับ เหมือนที่ผมกล่าวข้างต้นคลิปนะครับก็คือ สาย Automation นะครับ ถ้าได้เรื่อง PLC สามารถ ทำงานได้หลากหลายมากนะครับผมแล้วก็ ค่าตอบแทนค่อนข้างสูงนะครับ เนื่องด้วย คนทำงานสายนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นนะครับก็ ต้องมีพื้นฐานก่อนนะครับ โอเคครับคลิปหน้า ก็จะเป็นการสอนเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามนะครับ ผมก็จะมีการ สอนโปรแกรมอื่นๆไปด้วยนะครับ น่าจะมีการสอนการ ใช้ robot ด้วยนะครับของนาชิเบื้องต้นนะครับ สำหรับท่านไหน ที่สนใจการ teaching robot การใช้ Pendant Robot เบื้องต้นนะครับก็สามารถติดตามคลิป ในช่องของผมไปได้เรื่อยๆนะครับตอนนี้กำลัง ทำอยู่นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม มาโดยตลอดนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อ ท่านที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ